แข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกและก็ยามาฮ่าลีกวันนะครับเฉพาะในเลกแรกนะครับปีนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็มีรายได้ในด้าน
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครอบครัวฟุตบอลที่เคารพรักก็ทั้ง 18 สโมสรใน ดิวิชั่นของเราได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถือว่า เรื่องที่ สบายอกไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องในการพบ นะฮะและก็อีกหลายๆภาคส่วนที่เข้า
คุณวรวีมะกุดีนะครับจะเป็นผู้มอบเงินสนับสนุน2,500,000 บาทนะครับและดร.วิชิต แย้มบุญไป ขยายสนามที่จะทำอีก250 ล้านใช่ไหมฮะ จากอัลบั้มสติ๊กเกอร์นะครับ ขึ้นเงินได้ทันทีนะครับจะได้ มี เดี๋ยวเชิญขึ้นไปด้านบนเลยนะครับจะได้ไปจับกันแบบ